Recheck ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับเกาะ AD ยาปั๊มนะครับ อย่าให้เกินนะครับ recheck ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าพบเจอปัญหานะครับ ให้รีบแจ้งแอดมินหรือ TC นะครับ เอารอนครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญด้านในวงเลยนะครับ
ใช่ครับ
การแข่งขันรอบนี้นะครับ เป็นรอบ final นะครับ ตัดสินชิงที่หนึ่งนะครับ รอบนี้จะเป็นพิเศษนะครับ จบ win แล้วเราจะสลับฝั่งกันนะครับ จบ win แล้วจะสลับฝั่งกันนะครับ
พิเศษปะ
จังเลย
พิเศษพิเศษ
ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับ กระโดดนะครับ อย่าให้เกินเส้นเหลืองเส้นกลางนะครับ เหลืองตรงกลางนะครับ ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับ กระโดดเลยนะครับ อย่าให้เกินเส้นเหลืองตรงกลางนะครับ
เริ่มปะทะครับ เริ่มปะทะเริ่มปะทะ
กระโดดนะครับ ผ่านเส้นเหลืองครับ
อย่าเกินเส้นกลางครับคุณแฟรงค์ครับ
อย่าให้เกินเส้นสีเหลืองตรงกลางนะครับ รอสัญญาณปะทะจากผมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มปะทะได้เลยครับผม
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลาง
ดึงเอาได้
ตรงกลางนะตรงกลางนะ
มาตรงกลางนี้ตรงกลางนี้เอาตรงกลาง
ปืนอยู่ข้างหลังพี่นะ
ปืนซ้ายปืนซ้ายพี่เจอยู่
ปืนรถต่อปืนรถต่อ
ส่งกลับบ้านหน่อย
พี่เร็วหน่อยพี่เร็วหน่อย
โอ้ยยังไม่น่ากดบูทเลย
ลงชุบเพื่อนหน่อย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 ชุบเพื่อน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 
ตามปืนอยู่แล้วเนี่ย ตายแล้วปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่
มาดิอยู่ข้างหลังมึงอยู่ข้างหลังมึง
ตายปืนเขาหมดแล้วนะพี่
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยการศพด้วยการศพหน่อยการศพหน่อย
สลับฝั่งนะเขาบอกสลับฝั่ง
ตาฟังพี่ตาฟัง
พลาดนิดหน่อย
ทั้งสองทีมนะครับ ถ้าเกิดแล้วนะครับ สลับฝั่งนะครับ ถ้าเกิดแล้วนะครับ สลับฝั่งนะครับ JK ครับตัวแทนหนึ่งคนครับ รับของสัมผัสนะครับ
ครับเอาแล้ว
ไปรับเรียกไป
เหลืองเลย
น้องกูทำไมล่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวพลาดนิดเดียวเองบ้าน โทษทีเว้ย
สองตัวตัวแทนสองแก๊งนะครับมารับของกลาง
เอดีใครจะเปิด supply ขอ AED หน่อย
ทีมเกิดแล้วสลับฝั่งนะครับ
อะไรไว้มา
ไม่คือประเด็นคือน้ำเสียงเขาแบบไม่เหนื่อย
เมื่อกี้ผมเล่นดีไหม
น้ำเสียงเขาเหมือนเดิมตลอดเวลาเลยนะ
แล้วเมื่อกี้ผมเล่นดีไหม
เล่นดีเนาะ
แล้วลงสาวแพดเปล่าไอ้เหี้ย
เขาเปิดคลิป
เอดีเลยเพื่อน AED
เสียงเหมือนเดิมตลอดปกติดึกขนาดนี้มันก็ต้องมีเพียบ้างอะไรบ้างนี่เขาแบบเหมือนเดิมอ่ะ
มึงให้เยอะจัง
ชอบ
ไม่ชุบเลยเหรอ
กูไม่ชุบไปเฮียกูจะชุบเป็นเฮียอะไร
ไอ้ใครเอดี
ทั้งสองฝั่งพร้อม
สองทีมได้รับกล่อง supply box แล้วนะครับ recheck ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ recheck ของตัวเองให้เรียบร้อยนะ
ใครจะของไหมใครจะของ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่า robot โดนป้อนข้อมูลสคริปต์มา
โดนเส้นว่ะโดนเส้นว่ะ
กูอยู่ห้างไว้เหี้ย เหมือนประชาสัมพันธ์อะ เดี๋ยวถ้าทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วก็เตรียมตัวกระโดดด้วยนะครับ
เดี๋ยว
recheck ของด้วยนะครับว่ามี AD เพนเกินหรือเปล่าครับ เป็นเด็ดขาดนะครับ
พูดแบบที่กูบอกมึง
แชมป์
อะไรนะ
ได้พอนมสดถูกไหม
เขาไม่ได้ยินผมเลย
กระโดดได้เลยครับถ้าน้องสองฝั่งพร้อมกระโดดได้เลยครับ
ทั้งคู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ กระโดดได้เลยนะครับ กระโดดได้เลยนะครับ อย่าเกินเส้นเหลืองนะครับ JK อย่าเกินเส้นเหลืองนะครับ
ไม่เกินครับไม่เกินครับ
โอเคครับ
เสียงเขาเริ่มไม่นี่นะ
สองฝั่งพร้อมแล้ว
กระโดดเลยนะครับ กระโดดเลย กระโดดเลยทั้งคู่เลยนะครับ กระโดดเลยนะครับ เริ่มมาทันเริ่มเลยครับ
เหี้ยเธอตาย
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มสองปืนล้มสอง
ปืนโดนกด
ลงมาหน่อย
ปืนถอยไปช่วยปืนหน่อย เอ้ยปืน
สามหลังบ้านนะ
ใช่หลังบ้านมันอ่ะ
ถอยลงมา
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยคนนึง
มาถอยลง
ล้มมีล้มมีล้มมี
เปิดยิงคนในหลังบ้านอ่ะ
ลงไปลงไปลงเอาไป
ศพเกียร์ศพเฮ้ยหลังบ้าน
เราปิดเดี๋ยวชุบนะมันชุบ
บ้านทุกคนนึง
เดินแล้วอยู่ ผมแล้วผมแล้ว
อุ้มกดออกจากบ้านเขาเลย
ผมแล้ว
นี่ศพเยอะมาก
เอาไงอุ้มศพเอาไงน้องไม่น้อง
ฝั่งครับสลับฝั่งครับ
สลับฝั่งได้เลยนะครับสลับฝั่งได้เลยนะครับ
กระสุนเส้นเหลืองมันเป็นไงกระสุน
เขาจะงอนมึงไหมปากถ้างอนไม่ยิน
ไอ้ก่อนหน่อย
ผมว่าเขาไม่ได้ยิน
เรียบร้อยเลย
เอาสะพายไหม เอางี้เดี๋ยวแจกมันจบก็ได้ถ้าเขาไม่ยึดคืนนะ
โอ้เน็ตหลุด
อะไรเนี่ย
โอ้ไอ้แค่เหมือนเน็ตจะหลุดว่ะ
อะไรนะพี่
เน็ตจะหลุดว่ะเน็ตจะหลุด
โอ้
เน็ตจะหลุดเน็ตจะหลุด
เลข988
อะไรพี่เสียงตกเลยจะหายละ
เปิดบทตะโกนพูดดิ
ถ้าพี่หลุดเล่นไปก่อนเลยนะบอกเพื่อนเลย
ได้รับ supply box แล้วนะครับ recheck ของตัวเองด้วยนะครับ
เรียบร้อยนะครับอย่าให้เกินนะครับ
แปลสะพายไหม
วิ่ง
เฮ้ยให้ได้อะไรเฮ้ยได้อะไร ถ้าทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วกระโดดนะครับ รอสัญญาณประทะจากผมนะครับ
แพ้เราใช้โหมด
ใจครับใจแต่
วิ่งโคตรเร็วอ่ะ เล่นโคตรวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
แฟงรัวขาไงสัตว์
อ๋อเริ่มปะทะได้เลยครับเริ่มปะทะได้เลย
พี่ช่วยพี่
ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับเริ่มกระโดดได้เลยนะครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับเริ่มกระโดดได้เลยนะครับอย่าเกินเส้นเหลืองนะครับ อย่าเกินเส้นเหลืองนะครับ
แฟงถ้าอีกหมดไม่ได้
ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับเริ่มกระโดดได้เลยนะครับอย่าเกินเส้นเหลืองนะครับ เริ่มปะทะได้เลยผมเริ่มปะทะได้เลยนะครับเริ่มปะทะได้เลยนะครับเริ่มปะทะได้เลย
เริ่มปะทะได้เลยครับ
เฮ้ยพี่อาเธอร์ตาย
มาดันขึ้นมาเล่นดันขึ้นมาเล่นดันขึ้นมาเล่นหน้าบ้านเราเนี่ยหน้าบ้านเราเล่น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 หน้าบ้านเราเราฟังกูเล่นหน้าบ้านเราเล่นหน้าบ้านเราเล่นหน้าบ้านเรา
ตายเยอะคนตายเยอะนะคนตายเยอะนะได้ยินคนตายเยอะนะ
เล่นหน้าบ้านเรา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 
พี่แวะช่วยหน่อย เร็วกว่านี้คิริโตะคิริโตะเร็วกว่านี้ ไอ้คิริโตะเขา
ครับมาครับ
ตายกูตายกูตาย
ไม่โดนหลังบ้าน
เกิดมาทำให้
ยิงกูดิชิโร่
สวยโอ้ ไปซ้ายเดี๋ยวไปซ้ำให้
ไอพี่เจมึงหลบเลย
อะไรนะสุวัสดิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดีใจผม
รวมก่อนทั้งสองแก๊งในรวมตรงกลางหน่อยขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
เราจบแล้วเหรอ
เอาเว้ยเว้ยเราได้กินหาปูแล้วเว้ยน้อง
ทั้งสองแก๊งเลยครับ ถอดรองเท้าให้คนละทีด้วยนะถอดรองเท้าให้คนละทีด้วย ถอดรองเท้าให้หน่อยทั้งสองแก๊งเลยถอดรองเท้าให้หน่อย
ขอบคุณน้ำสดนะเว้ยที่
ขอบคุณนมสดที่พาถึงแชมป์
ไอ้นมเล่นมาได้แชมป์เลยว่ะ
เดี๋ยวเรื่องของรางวัลมารับพรุ่งนี้นะแล้วก็อาวุธก็น่าจะดึงคืนพรุ่งนี้เหมือนกัน
โอเคครับ
คิงนมสดว่ะของจริงว่ะ
ไม่นะ
เอานมสดหน้าหน้าหน่อยนมสดชนะได้พอเองเลย
ฮะ
สดเราอยู่ข้างบ้านยืนหน้าหน่อยยืนหน้าสุดเลย
นมสดเองอยู่ดีสุดเลยแล้วอยู่ตรงกลาง
มีแบบนี้มีแบบนี้
โอ้ไม่เอาหรอ
นักบอลนักบอล
นักบอลนักบอล
ฟังนักบอล
ถ่ายรูปอ่ะ
กูยืน
กูไม่เคยดูบอลหรอทำไงวะ
ข้างหน้านั่งข้างหลัง
ข้างหลังกอดคอกันข้างหลัง
กอดคอกัน
ขอไอ้ที่ขย่งได้ป่ะตรงไหนมันขย่งได้
ไปนู่นน่ะไปนู่นน่ะพัน
จะตด
เฮ้ย
อะไรนี่พี่ปัก
เอาก็ MVP นมสดไง
มายืนตรงนี้ได้ดิมันเก็บไม่หมดอ่ะตรงที่ไอ้ยืนอ่ะเนี่ยเยอะๆเลยกองกันหน่อยที่เห็นกัน มันอยู่ขอบๆอ่ะ
ก็บอกกอง
กองกันเลยกองกันเลยกองกันเลยแถวเนี้ย
เราก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้าดิตอน
อันเดียวนั่งอันเดียวนั่ง
ฟิวกันเติมยังพี่ฟิวกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แฟงแม่งหน้าดิแฟง
เฮ้ยป้านี่เลย
ชื่อผมเอามาโอน
เสียงจมไป
เอาขาบ้านแล้วไง
ไป2-1แล้ววันเยี่ยมนะ
ขาบ้านไม่ตีผมยิงนะยิงไป
อันนี้ท่าใหม่เหรอ
ให้นอนให้นอนให้นอน
เอาเดี๋ยวถ่ายเลยครับ
ถ่ายทันมากเลย
เบื่อไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อคิดว่า
ไม่ทัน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 
โอเค
ไม่ทัน
ต้องชุบมาใหม่แทงใหม่
ไม่เป็นไรปล่อยมันนอนด้วยนะ
ทานเสร็จนะครับ
เสร็จแล้ว
น้องผมต้องไปเล่นโกกูครับผมครับผมครับผมครับ
ผมครับ
ครับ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 
เยอะเลย
ไม่มีนมสดวันนี้แม่งไม่
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้